หมอเผยเคสอ๋อม อรรคพันธ์ โรคนี้หายากมากแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อล้านคน แพทย์แถลงแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์ พระเอกชื่อดังที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ และเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบสอง กันยาที่ผ่านมา เผยว่าโรคนี้พบได้น้อยมาก เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อล้านคน ซ้ำไม่มีสาเหตุแน่ชัด โดยแพทย์หญิงอัมพรเปิดเผยว่า จากสถิติทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นโรคที่พบได้น้อยมาก แต่ก็มีโอกาสพบได้ในทุกเพศทุกวัย มีอัตราเกิดโรคอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน สำหรับประเทศไทย มีผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด คนต่อปี มะเร็งหัวใจส่วนใหญ่เกิดจากเซลล์ผนังหลอดเลือด ส่วนที่เกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคที่แน่ชัด อย่างไรก็ตามมีข้อมูลแสดงความเชื่อมโยงว่าอาจสัมผัสกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรม อาการของโรคโดยทั่วไปมักจะไม่มีอาการเฉพาะ แต่อาจมีลักษณะอาการเช่นเดียวกันกับอาการโรคหัวใจร่วมกับอาการโรคมะเร็ง โดยเป็นอาการเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุเช่น เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นช้า หัวใจเต้นผิดจังหวะ รวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ไอมีเสมหะ มักเป็นเสมหะสีขาว บวมรอบตา ขา เท้าบวม เป็นต้น ทางนี้ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณอ๋อม อรรคพันธ์ สำหรับการสูญเสียที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง